ทุกคนความหิวนะ ให้อะไรก็กินหมด แม้แต่ข้าวเหนียวเปล่าๆ ก็ยังกินหมด แล้วรู้จักขอด้วย
กินไม่ได้อันนี้มันเป็น
อืม
กินไม่ได้อันนี้มันเป็นแบบช็อกโกแลต
ดูความหิวโหย เพียบเลย บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน เย็น เย็นจนรู้สึกหนาวนะเนี่ย ที่นี่เขื่อนกระเสียวนะคะ เอ้ย น้องนก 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 การน้องนก น้องนก อืม เอา เอา ยังไงเธอ ยังไง เอา ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด
เอาเอาเอา
เอา ไอ้สองตัวนี้ก็อยู่ในกรง
มามาทอนให้ ป้ากับลุงเขามีเอ็มร้อยแล้ว เอ็มร้อยแล้วกูจะฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย
น่าจะมี นี่ อร่อยถึงขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว อ้าว
เดี๋ยวไปหาชูกำลัง
คิดดูจะว่าถ้าคน คนอร่อยนกยังอร่อยเลยทุกคน แกจะเกินไปแล้วนะเอี้ยงนะ แกจะเกินไปแล้ว อือหือ
กินส้มตำกันเหรอ
เออ ไม่ได้กินน้ำตำจะมาจิกเนื้อ กิน จะกินน้ำตก อือหือ อือหือ ดูดินั่น นั่น ดู อ่ะ
มันกินเป็นชิ้นเลยเหรอ
เออ มันก็ไปจิกเอา รู้จักแบ่งด้วย เออ เออ เดี๋ยวให้มึงเผ็ด เดี๋ยวให้มึงเผ็ด
อือฮึ
เดี๋ยวให้มึงเผ็ด จะบอกให้ อืม อืม ความซ่าของเธอ อ่า พอเลย พอเลย เอาไปแล้วไหม หยุดเลย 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 หยุด หยุด หยุดเลยนะ หยุด อ้าว ดู <laughs> กลัวที่ไหนเล่า เออ หยุดเลย เอา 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 ตัวเองมาแย่งของเขายังจะมาจิกเขาอีก
ฉันกลัวที่ไหนล่ะมันบอก
ไอคนนี้ ฮะ
ฉันกลัวที่ไหนล่ะมันบอก
เออ ซ่าน่ะ ซ่า ไม่ เอา เอา ไม่ให้ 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 อืม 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 ทะเลาะกันระหว่างนกกับคนเอา
อือฮึ
<laughs> สงสัยจะสู้มันไม่ไหว
เดี๋ยวกินก็กินให้มันหมดไปเลย
เนี่ย ดูดู โอ้ย เอา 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 โอ้ ยักษ์กลับตัวทีหนึ่ง สะเทือนไปหมดเลย โอ้ เอา เอา เอา
เออ
เอา เอา ข้างล่างก็ทะเลาะกัน คนก็ทะเลาะกับนก หยุดเลย อ่ะ ดูดิดูดิ
ความปวดหัวเลย เรียบร้อย
เอา เอาเอา
พลังชีวิตกลับมาแล้ว เรียบร้อยไหมเอี้ยง เรียบร้อยไหม
<laughs>
อะไรไหมล่ะ
ดู ดูมันอะ มันกลัวเราที่ไหนล่ะ
มาเป็นเพื่อนเลย
เออ อุ้ย ดู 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 ความน่ารักของเธอ ซ่า เอาความน่ารักของเจ้าเอี้ยง เจ้าหมาน้อยมาฝากนะทุกคน วันนี้ก็หาสาระอะไรไม่ได้เลย แค่นี้ละกัน เอา พอแล้วเนาะ อือ เอา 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 อืม เอา อืม ถ่ายแล้วนะทุกคน ขอให้ได้แปดนาทีหน่อยนะ สวยไหมล่ะทุกคน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย